ทำไมพวกเรายับอย่างนี้เนี่ย
ฉันก็ไม่รู้นะ นั่นตัวอะไร
ตัวอะไรน่ะ วิ่งวิ่งวิ่ง
พวกเราดักไว้หมดแล้ว
ทำไมมาดักหน้าฉันล่ะท่านนี่คอมพิวเตอร์ อะไรน่ะ ตัวอะไร
อะไรเนี่ย
เอามาเอาทับเล็ตมาด้วยท่าน
เอานี่ครับ
พวกเรา ต้องการ common key นี่ไงเพื่อจะตามหาแอดมิน ไม่รู้พวกเราไม่รู้ พวกเราไม่รู้หรอก นายเลือกเพื่อนหรือว่าชีวิต จงตอบมาแค่หนึ่งอย่าง ไม่งั้นแกจะได้รู้ โอ้โห แกจงบอกมาสัก common key อยู่ไหนแต่ฉันเยี่ยมเยี่ยมเดี๋ยวนายไปบอกนะโอเคนะ
เดี๋ยวฉันบอกเอง
เออมันฉันมีกระดาษแผนที่นะ
อืมนี่
เอามาสิ
เดี๋ยวมือนี้
มามีอ่ะ
เลื่อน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 ใคร
เอามา เร็วเร็ว ข้าไม่ชอบหรอก เฮ้ย
จะเปิด ใครจะทรยศ
กวนเหรอ แกคิดว่าชีชีวิตเอาไว้เล่นงั้นเหรอ มาเนี่ย ไป เที่ยวมาเนี่ย
เออ
เฮ้ย เฮ้ย พวกนี้ เอ้ยไป ท่านท่านนี่โหโหดจริงๆ ตายสักที ไม่มีสิ่งมีชีวิตเหลือแล้ว พวกเราต้องการ common key นะฮะ พวกเราต้องเอามาทั้งหมด เพื่อที่จะตามหาพวกแอดมินแล้วพวกแอดมินจะไม่มีที่ซ่อน
ตามฉันให้ทันเสีย ไปละ ไปแล้วจู้
แน่นะฝั่งนู้นเหรอทำไม พี่โตะนายรู้ไหม
ทำไมล่ะ
อะไรมาน่ะ อะไรมาน่ะพี่โตะ เห็นไหม
เออ Skibidi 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 skibidi
ไอ้น่ะ
skibidi
คิริโตะ
เดินปืนเลเซอร์ฉันไปซื้อ skibidi
เว้ย ยุ่งกับเพื่อนข้านะ ถึงข้าจะ แก ยุ่งกับเพื่อนข้า อย่างนั้นเหรอ
ยุ่งแล้วไงล่ะ
โดนเลเซอร์ไปซะ ทำอะไรฉันไม่ได้ พวกกระจอกเอ้ย โดนในคอมเมสเตอร์ละสิ โดนเลเซอร์เข้าบ้าง ข้าหลบได้เฟ้ยเอาเลเซอร์เข้าไป
หัวค่ะ
เอาหัวแกมา
Skibidi หัวฉัน Skibidi
เยี่ยม
เฮ้ยฮะ
เป็นยังไงบ้างล่ะ
เยี่ยมเลยใช่ไหมล่ะ
เยี่ยมเลยใช่ไหมล่ะ
เขาอัปเกรดให้ใหม่น่ะ ก็เลยกลายเป็นอย่างนี้ไง
ใช่พวกเขาเอาเกรดให้ฉัน เยี่ยมเลยใช่ไหมล่ะ